สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ รู้จำนวนเงิน อึ้งทั้งโซเชียล เปิดจำนวนเงินที่ผู้จัดการใบเตย ยื่นขอประกันตัวหลังถูกตั้งข้อหา เตรียมนำส่งฟ้องศาล เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 66 ที่สำนักงานอัยการสูงสุด ถนนรัชดาภิเษก นายพัฒนพลกุญชร หรือดีเจแมน และนางสาวสุธีวรรณกุญชร หรือใบเตย นักร้องชื่อดัง สองสามีภรรยา พร้อมทนายความเข้าพบพนักงานอัยการ เพื่อฟังคำสั่งตัดสินคดี Forex 3D ในความผิด 3 ข้อหา ฐานร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันฉ้อโกงประชาชน และร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ล่าสุดคณะทำงานสำนักงานคดีพิเศษ แจ้งคำสั่งฟ้องแก่ผู้ต้องหาทั้ง 6 ราย ตามข้อกล่าวหา และดำเนินการนำตัวผู้ต้องหาทั้ง 6 ราย ไปยื่นฟ้องต่อศาลอาญา ในความผิดฐานกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันฉ้อโกงประชาชน และร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จ โดยแสดงข้อความอันเป็นเท็จ หรือปกปิดข้อเท็จจริง อันควรบอกให้แจ้งสำหรับผู้ต้องหาทั้ง 6 ราย ที่อัยการสั่งฟ้องประกอบด้วย นายพัฒนพลกุญชร นางสาวสุธีวรรณกุญชร หรือทวีสิน นายฉัตรชัยคชสิน นายทีภัสกร กิมวังตะโก นายสุรนาถ นาคมุสิก นายอายุวัฒน์ชัยเมธนรากูล ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ศาลอาญา มีรายงานว่านายชาญวิทย์ทวีสิน น้องชายและผู้จัดการของใบเตย เตรียมยื่นเงินสด 5 ล้านบาท เพื่อยื่นคำร้องขอติดกำไล EM เพื่อขอประกันตัวของใบเตย ขณะที่นางพิมพ์แขกุญชร ณ อยุธยา นักแสดงรุ่นใหญ่ และเป็นแม่ของดีเจแมน เบื้องต้นจะยื่นคำร้องขอประกันตัวลูกชาย โดยใช้เงินสด 100,000 บาท พร้อมกับยื่นคำร้องขอติดกำไล EM เช่นเดียวกัน โดยช่วงบ่ายจะรอฟังคำสั่งพิจารณาของศาลว่าจะอนุญาตให้ประกันตัวทั้งสองคนหรือไม่ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ